ช่วงเวลานี้ประเทศจีนเริ่มรับรู้ผลของพิษเศรษฐกิจแล้วนะคะ จากมาตรการปิดเมืองอย่างที่นครเซี่ยงไฮ้ก็เห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจเริ่มที่จะย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจีนเองก็ต้องพยายามหามาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ค่ะ
电话会议，中共中央政治局
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีของจีน
国务院总理李克强作重要讲。
เป็นประธานการประชุมใหญ่ของเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับทั่วประเทศ
二十五号，国务院召开全国委华刘鹤、国务委员魏凤和、王勇、肖捷、赵克志出席。
รวมมากกว่าหนึ่งแสนคน ประเด็นหลักคือการชี้แจงถึงปัญหาด้านเศรษฐกิจ
李克强说，在与习近平。
ซึ่งหลี่เค่อเฉียงยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและย่ำแย่มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมา เศรษฐกิจแย่กว่าเมื่อสองปีก่อน ซึ่งเป็นปีแรกที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ปัญหานี้สะท้อนผ่านตัวเลขการว่างงานที่เพิ่มขึ้น การผลิตในภาคอุตสาหกรรมและการขนส่งสินค้าที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในระหว่างการชี้แจงนายกรัฐมนตรีของจีนไม่ได้พูดตรงๆถึงสาเหตุที่เศรษฐกิจจีนทรุดหนักขนาดนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็พอจะทราบว่าสาเหตุหลักๆมาจากการใช้มาตรการควบคุมการระบาดที่เข้มข้น ตามแนวทางซีโร่โควิดหรือลดการติดเชื้อให้เหลือศูนย์ ซึ่งก็คือการปิดพื้นที่ทันทีที่พบผู้ติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้มาตรการนี้กับเมืองที่ถือเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจอย่างเซี่ยงไฮ้ ได้ส่งผลกระเทือนอย่างหนักต่อเศรษฐกิจจีน ส่งผลให้จีนถูกปรับลดคาดการณ์การเติบโตจากหลายสำนัก อย่าง Fitch Rating ลดคาดการณ์การเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของจีนในปีนี้จากร้อยละ สี่จุดแปด ลดเหลือร้อยละ สี่จุดสาม และอาจจะปรับลดลงอีกหากแนวทางซีโร่โควิดยังไม่สามารถยุติการระบาดได้ และจีนเดินหน้าใช้มาตรการนี้ต่อไปเรื่อยๆ ส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจจีนในปีนี้จากร้อยละ สี่จุดแปด เหลือร้อยละ สี่จุดสี่ ในขณะที่ตัวเลขคนว่างงานเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพุ่งสูงถึงร้อยละ หกจุดหนึ่ง พอๆกับเดือนกุมภาพันธ์เมื่อสองปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดและลุกลามไปทั่วโลก การเรียกประชุมเจ้าหน้าที่รัฐนับแสนคนทั่วประเทศ รวมถึงการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำแผนปฏิบัติการตามแนวทางกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก โดยมาตรการที่ถูกประกาศออกมามีทั้งหมด สามสิบสาม ข้อ แนวทางหลักๆคือเน้นให้เกิดการจ้างงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักศึกษาจบใหม่ ที่รัฐบาลจะลดภาษีและให้เงินอุดหนุนกับบริษัทเหล่านี้ เพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ขยายเวลาการชำระหนี้ทั้งต้นและดอก เพิ่มวงเงินกู้ ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า เฉพาะในภาคการขนส่ง เช่น อนุญาตให้รถขนส่งสินค้าเข้าไปในพื้นที่ที่การระบาดไม่รุนแรง ข้อต่อมาคือกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน เช่น ลดภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาครัฐจะลงทุนในโครงการก่อสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน รัฐจะจัดหาพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนและภาคอุตสาหกรรม การให้เงินช่วยเหลือกับคนตกงานและผู้ที่มีรายได้น้อย รวมถึงหามาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาเงินเฟ้อเป็นต้น โดยรัฐบาลได้ตั้งคณะทำงานชุดพิเศษ เพื่อตรวจสอบการทำงานของ สิบสอง มณฑล โดยจะลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ในขณะที่ทางการจีนยังคงยึดแนวทางซีโร่โควิด โดยเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา มีมากกว่า สามสิบ เมืองที่ใช้มาตรการปิดเมืองทั้งหมด หรือปิดพื้นที่บางส่วน โดยมีประชาชนทั่วประเทศได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านคน ต้องยอมรับว่าซีโร่โควิด เป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจีน แต่ไม่มีใครกล้าคัดค้านเรื่องนี้ เพราะสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนซึ่งเป็นผู้นำสูงสุด ยืนยันว่าจะไม่อ่อนข้อให้กับโรคระบาด ดังนั้นมาตรการต่างๆที่ประกาศออกมาจะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไป